โอเคไหมคะ อ่ะคุณก็
อ้าว ชื่อตัวละครจำได้แล้วใช่ไหมคุณปรเมศ
ยังไม่แจ้งมาครับ
เป็นยังไงบ้างหลายคนโฟกัสที่เรื่องลูกสาวว่าสวยได้พ่อ
ขอบคุณค่ะ ก็ เราก็หน้าเหมือนเราอะเนาะ บางทีเราเห็นเราใส่วิกทาปากอะไรเงี้ยเราไกด์ให้เฉยๆ ใช่ครับประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้อยู่ในวัยที่โตเร็วนะครับแล้วก็ กำลังจะสูงแซงผมแล้ว ก็ อยู่ในช่วงฝึกร้องเพลงเต้นอะไรอย่างงี้ไปเรื่อยๆครับ
เป็นไงบ้างคะครับโตเป็นสาวแล้ว
ก็รู้สึก ไม่รู้ว่าเรามีลูกเร็วหรืออะไรเรารู้สึกดีครับที่รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นเพื่อนกับลูกมากกว่าเป็นพ่ออันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ
อืม
รู้สึกว่าเราเล่นกับเขาแบบ ใกล้ชิดสนิทสนมแล้วลูกก็เล่าทุกเรื่องอะไรเงี้ยฮะก็มีความเป็นครอบครัวที่ติดลูก
อืม อืมเป็นห่วงไงบ้างคะ11
ครับ มีคนทักเยอะเรื่องแบบห่วงไหมผู้ชายอะไรเงี้ย มันยังไม่มีอะฮะก็เลยผมก็ยังเตรียมรับมือไม่ค่อยถูกว่า <coughs> พอถึงเวลาลูก มีแฟนจริงๆเราจะมี
เออ
react ยังไง ซึ่งที่ตั้งไว้ก็คือจะไม่ห่วงฮะ กะว่าก็จะให้ มีแฟนได้
อ่า
อะไรแบบ ตามธรรมชาติของเขาอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ จิตใจเขายังเป็นเด็กน้อยอยู่แต่ว่าตัวอาจจะใหญ่
ไม่ห่วงแต่ห่วงไหมครับ
ห่วงครับ ก็แค่กลัวแบบ กลัวไปชอบคนไม่ดี
อ่า
แต่ก่อนหน้านี้ก็มีบททดสอบมาแล้วที่มีคนเคยมาจีบลูกเรา
อ๋อตอนหลังสืบมาแล้วครับเขาไม่ได้จีบจริง
อ้าว
เขาแบบว่าเขาโทรไปถามการบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนเพื่อนเขาโยนให้ลูกเราบอกโทรหายี่หวาสิแล้วเด็กมันก็โทรจริงๆเขาก็แบบใสๆแล้วเราก็ไปคิดว่าเขาชอบกันเรามโนอะฮะ พอไปถามจริงๆแล้วเด็กไม่ได้ชอบกัน <laughs> ครับ
พ่อคิดไปก่อน
พ่อคิดไปก่อนนะพ่ออยากซ้อม
จริงๆจริงๆคิดภาพไหมว่าถ้าอนาคตลูกเราโตเป็นสาวอายุ15 16เนี้ย เนื้อหอมเราจะต้องวางมาดยังไงให้คนที่มาจีบกลัว ขำ
ผมก็คงจะต้องมี acting อะครับก็คิดว่าเดานะเดาว่าเราก็คงถ้าเจอได้เจอแฟนเขาหรืออะไรเราก็คงจะขึมขึม
อ่ะมี test ไม่มี test มา test
เราขึมได้ไหม
เออ test ต้องไปไง
ในลองคือยังไงคือยังไงคือยังไง
พ่อจะขึมได้ไหม
ที่บ้านทำอะไรเราอะ
อ่า
เจ้าของโรงงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคกินน้ำก่อนนะครับลูก
แค่นี้เหรอ
เปลี่ยนทันทีเลยใจอ่อนเลย
ไม่รู้
ทำไมป้วนเปี้ยนจังเลย
หยอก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 ก็คงจะวางมาดพอสมควรเพื่อที่จะให้ง่ายต่อการ control เพราะถ้าเราแบหมดว่าเราเป็นคนใจดีนะอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบว่าไม่เกรงใจเรา
อ่า
ซึ่งตอนนี้รู้หมดแล้วล่ะ
ได้คุยเรื่องนี้กับลูกสาวไหมคะ
ลูกๆเออคุยกับลูกนะ
มีการซ้อมๆเตรียมๆกันมากับลูกสาว
แบบว่าถ้าเกิดมีแฟนแล้วจะยังไงหรืออะไรยังไง
เออมีอะไรให้บอก
กลัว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 ว่าเขาจะปิดบังเหมือนกันนะ
อืม
เพราะว่าเวลาถามอะไรไปบอกไม่มีไม่มีอย่างเดียว
เออเออ
แต่ยังถามไม่จบ
หรือตอนนี้มีอยู่
เออ
ไม่รู้
เพราะเขาก็บอกชอบใครบ้างไม่รู้ไม่ชอบไม่ไม่มีใครมาจีบไหมไม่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 มีเลยเลยอันนี้ก็หวาดเสียวอยู่
แล้วเรามีแจ้งให้ลูกให้ทราบไหมว่าเออถ้ามีให้มาบอกกับพ่อปรึกษาพ่อได้
ให้มาบอกพ่อนะ
เอาตรงๆนะฮะ จะไม่ค่อยบอกเพราะว่าแม่เขาทำหน้าที่
อ๋อ
แม่เขาจะไม่ปิดเรื่องนี้อยู่แล้วก็จะแบบว่าคุยกับลูกทุกเรื่องชอบมีใครไม่ชอบไม่ชอบคนไหนเอ๊ะอันนี้ มีในห้องมีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็จะคุยกันบางเรื่องพ่อก็อาจจะไม่รู้
ในเส้นทางโซเชียลล่ะพี่เพราะสมัยนี้คือแบบเด็กก็คือเข้าโซเชียลเยอะเนี่ย
ใช่ครับ
เราเป็นห่วงยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แรกๆตอนเล็กกว่านี้เป็นห่วงมากครับเรื่องโซเชียลที่มันมีอิทธิพลมากในยุคนี้แต่พอเราอยู่กับลูกมาตอนนี้11 12เนี่ย
อ่า
เรารู้สึกว่าแม่เขาคุมได้ดี อย่างโทรศัพท์เนี่ยเดี๋ยวนี้มันก็มีการปิดล็อกแอป ให้เล่นแค่ชั่วโมงเดียว นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ลูกไม่พยายามที่จะดึงออกมาจากโทรศัพท์ที่บ้านจะมีกิจกรรมร้องเพลงวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยเบี่ยงเบนความสนใจให้เด็กไม่อยู่กับมือถือตลอดเวลาให้เขาเป็นเด็กกิจกรรมนะครับตรงนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับ ตอบเป็นคนดีไปไหมครับ
ไม่แต่ว่าดูคุณพ่อเข้มขึ้นนะดูแบบว่าดูนิ่งขึ้น
ดูเปลี่ยน
ปกติต้องแบบโบ๊ะม้า
อ๋อ ครับ
เออทำไมดูวันไหนดูนิ่งขึ้นดูอะไรขึ้น
<laughs> วันนี้เหรอ
เออ
แก่แล้ว <laughs> มาคุยเรื่องลูกมั้งมาคุยเรื่องลูกไม่รู้แล้วเล่นมุกอะไร
เออเออ
จริงๆเราก็เห็นในโซเชียลเราจะมีเขาเรียกคอนเทนต์ต่างๆกับลูกตลอดเลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ยอมรับว่า เหมือนพ่อเราทำเหมือนพ่อเราเลยก็คือพ่อผมอ่ะ จะฝึกให้ผมเล่นกีตาร์ร้องเพลงซ้อมดนตรี ตั้งแต่เด็กแบบเนี้ยเพื่อที่เขาจะมีความสามารถเอาไปใช้เองได้ในอนาคตแล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่บังคับเรารู้สึกว่าเขามีแววเรารู้สึกว่าเอ้เราลูกเราเหมือนจะร้องเพลงได้ดีหรือว่าเต้นได้ดีอะไรเงี้ยเราก็เลยสนับสนุนเต็มที่แล้วยุคนี้เป็นยุคโซเชียลเราสามารถ
อ่า
สร้างพื้นฐานของแฟนคลับ ให้เขาได้แล้วก็ไปต่อยอดในอนาคตอะไรเงี้ยครับแต่หลักๆเนี่ยแม่เขา ชัดเจนมากว่าให้เรียนอันดับหนึ่ง นะครับแล้วก็ไอ้ที่ซ้อมดนตรีอะไรที่เหลือก็ลองลงมา
อืมจริงๆเขามาสายไหนสายร้องเพลงสายสวยหรือสายตลก
เงี้ยครับ คนโตเนี่ยจะ ร้องเพลงเต้นอะไรเงี้ยแต่คนเล็กจะดูเหมือนจะได้อะไรบางอย่างจากผมไป
โบ๊ะบะ
อีกแบบ
มีความโบ๊ะบะเยอะ
มันจะออกฮาๆ <laughs> ครับก็ไม่ได้สอนนะฮะธรรมชาติเราเห็นเราเลี้ยงลูกสองคนเหมือนกันแต่เราจะเห็นเลยว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
มันก็จะเป็นเรื่องของ นิสัยส่วนตัว
เป็นป่าดันเต็มที่ไหมคะ
เราต้อง
นี่ก็ดันเต็มที่ฮะบางทีเจอเพื่อนบางคนเขาก็แซวแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ดันหนักนะ ดันหนักนะอะไรเงี้ยคลิปตัวเองไม่ลงแล้วล่ะ
เออเออ
<laughs> อะไรเงี้ย
เราเป็น background นะตอนนี้
จริงๆแล้วผมทำตามธรรมชาติครับเพราะว่า มีคนน่ะเรียกร้องอยากดูลูกมาก มากกว่าเรา เราไม่ได้แบบว่าพยายามดันหรืออะไรจริงๆเราอยากโพสเรา ไม่ได้อยากโพสลูกแต่โพสเราแล้วคนไม่เม้นไง
อ๋อ
เราก็ <laughs> ทีนี้แฟนเขาก็อยากดูลูกร้องเพลงอยากคิดถึงลูกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ทำตาม
ความต้องการ
แรงลม ทำตามแรงลมแล้วก็โพสสิ่งที่ประชาชนอยากดูที่สุด
เรียกว่า
หลังๆมาเราก็เห็นโจ๊กเต้นเยอะขึ้นเนาะฮิปฮอปอะไรมา
เมียบังคับครับ เมียบังคับแต่ว่าผมอาจจะทำดูเต็มที่ไปหน่อยแต่ว่าจริงๆแล้วเป็นไอเดียของ
เออ
คนที่มีอิทธิพลมากกว่า
แสดงว่าเมียนี่คือเป็นคนใหญ่ที่สุดในบ้าน
ครับ
ไม่มีการปฏิเสธเลย
ไม่มีครับเพราะเขาน่าจะดูอยู่ด้วยครับ
เออ
พูดอะไรผิดเดี๋ยวไม่ดี
เอออย่างลูกสาวคนโตหลายคนก็โฟกัสที่ความสามารถว่าอายุแค่นี้แต่ว่าทำได้ทุกอย่างร้องเล่นเต้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่โจ๊กภูมิใจกับเขามากแค่ไหน
ครับ ภูมิใจมากครับแล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะ พอเป็นสาวแล้วเนี่ยเราจะผลักดันเขา ส่งเสริมเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาอะมีพรสวรรค์ตั้งแต่เด็ก ก็เลยมีความรู้สึกว่าไวกว่าที่คิดแล้วก็เขาก็ทำได้ดีเกินกว่าตอนที่เราเป็นเด็กนะ
ค่ะ
ยังไม่ได้ทำอะไร
อืม
ผมมาร้องเพลงตอนม.2 ช้ามากฮะแต่ว่าลูกร้องแต่เด็กอะไรเงี้ย
ร่วมงานกับเกาหลีด้วย
ฮะ
ร่วมงานเกาหลี
อ๋อใช่ครับก็เป็นโชคดีของเขาก็ไปแบบ ได้เล่นกับเขาเรียกอะไรอ่ะเคป๊อปใช่ไหมแล้วก็ได้ไปเล่นภาพยนตร์กับฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยเขาก็ภูมิใจ ขอลายเซ็นถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยเราก็เอาโปสเตอร์มาใส่กรอบไว้ที่บ้านเราว่าเฮ้ยหนูดูนะเนี่ยอายุแค่นี้หนูได้ทำงานแบบนี้หนังได้ไปฉายต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็ให้เป็นโปรไฟล์เขา
เขาไป cast ยังไงบ้างอะครับผมเขาถึงได้ร่วมงานโปร
ครับ
ช่วงนั้นไป
เจกต์นี้
cast ยังไงไป
ก็มีคนติดต่อมานะครับมีคนติดต่อมาแล้วก็ไป cast นะฮะไม่ได้ใช้เส้นนะ
อ้าว
ผมเนี่ยไปเฝ้าหน้า cast
เออ
ไปพาลูกไป casting เขาไม่ให้เข้านะฮะ
อ่าแล้วเขารู้ไหมว่าเราคือโจ๊กโซคูล
<laughs> รู้แต่ว่าเราก็รอ casting แล้วก็รอผลเหมือนเด็ก ทั่วไปเลยฮะแล้วก็พอดีลูกก็ active ตั้งใจ cast เต็มที่แล้วก็ผ่าน
เออ
ได้เล่นแล้วก็เคยแล้วก็ถามไปถึงว่าแบบที่ซ้อมเต้นทุกวันเนี้ยอยากไปเดบิวต์ไหม
เออ
อยากไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปต้องไปแต่เด็กนะอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ไปครับขอบคุณครับ
เอ้า
เอาคือปิดจ็อบมาเลย
ครับไม่ไปว่าอยากอยู่บ้าน
เออยังเด็กอยู่เนาะ
ครับ เดี๋ยวต้องรอโตอีกนิดไม่รู้แต่ถ้าให้ไปตอนนี้บอกไม่เอา
เออ เราต้องคอยบิวเขาไหมอ่ะเพราะว่าดูเขา
ตอนนี้การ
ทางนี้ได้
บิวนะบิวบอกว่าลูกแต่ว่ามันต้องเสียสละนะถ้าไปมันต้องชอบจริงๆนะอะไรเงี้ยก็บอกไม่ไป <laughs> แต่ว่าชอบมาก
เออ
เสพทุกอย่างรู้จักวงหมดเต้นได้หมดร้องได้หมดแต่ไม่ไป <laughs> ครับแต่
ทำไมเพราะอะไรเพราะว่า
กลัวการ ติดบ้านติดพ่อแม่แต่ก็ถ้าโตเป็นสาววันนี้เดี๋ยวค่อยเช็คใหม่
อ๋อ ตอนนี้หลังจากนี้เราจะเป็นผู้จัดการลูกสาวเต็มตัว
ครับก็ หลังจากนี้ก็พร้อมที่จะขับรถให้ลูกอย่างเต็มที่ <laughs> ครับผม
เอาแสดงว่าถ้าลูกสาวดังกว่าคุณพ่อก็ happy
เอาจริงๆแล้วก็ผมก็ทำงานมาตั้งแต่19นะ ก็ จริงๆก็อยากถอยมาอยู่ข้างหลังนะแต่ยังถอยไม่ได้เพราะว่า ยังทำบ้านอยู่
มีภาระอ่ะเดี๋ยวบ้านเสร็จค่อย
คือเรียกว่าถ้าเกิด
ครับ
ถอยเหรอ
ลูกสาวงานแน่นเราก็พร้อมที่จะถอยมาอยู่ข้างหลัง
พร้อมครับพร้อมมากครับ พร้อมมากครับ
อันนี้บอกลูกสาวเหรอ
บอกตัวเองฮะ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
พี่โจ๊กเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวได้ข่าวว่ามีวัยรุ่นไฟน้ำฟันน้ำนมที่มาเป็นแฟนคลับด้วยใช่ไหม ที่แบบเขามาร้องเพลงให้ฟังตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ที่ร้าน ผมก็ภูมิใจนะที่ไม่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยตัวเองคือแบบเป็นศิลปินเก่าที่เคยอยู่แกรมมี่ เคยมีวงมีอะไรเงี้ยออกมาแล้ววันหนึ่งจะมีเพลง100 ล้านวิว
ค่ะ
ตอนนี้ขวานบินเนี้ยเราก็เลยเฮ้ยเราก็ดีใจกับเรื่องนี้อยู่ก็มีพ่อแม่ในร้านอาหารเขาก็เดินจูงลูกมาหุยพี่โจ๊กขอถ่ายรูปหน่อยนี่คือแฟนคลับ แล้วขวานบินนะเขาร้องทุกวันแล้วลูกถ่ายรูปกับพี่โจ๊กหน่อยเขาถ่ายร้องให้พี่ฟังหน่อยลูกร้องให้พี่ฟังหน่อยทรงยัง bad sad ยัง boy เธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy แล้วมันก็วิ่งไป
เออ
แล้วเราอะ shot feel ตรงนั้นยังไง
ชัดเลย
แล้วก็ฮากับพ่อแม่เขาแล้วก็ถ่ายรูปแต่ปรากฏว่า ก็เป็นกระแสในโซเชียลว่าก็เฮฮากันแต่แม่เขาอะไปถ่ายคลิป ว่าลูกร้องได้จริงๆแล้วก็แบบเด็กน้องชอบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเขาร้องอีกเพลง เขาโชว์เขาร้องแล้ว
แล้วความรู้สึก
เขาโชว์เพลงใหม่โชว์เพลงใหม่
อ่ะรู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้าง
รู้สึกน่ารักฮะรู้สึกตลกเพราะผมก็ร้องเพลงนี้อยู่
อ่ะแล้วเพลงเราไม่ร้องแล้ว
อะไรนะครับเพลงนั้นก็ร้องครับเดี๋ยวเพลงเร็วๆนี้ก็มีเพลงใหม่ด้วยติดตามด้วยนะครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะ